เริ่มทำข้อสอบได้ครับนักเรียนดีเด่นม1หรมอม3แข่งขันต่อปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าที่นี่เขอยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถามน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะนี่ขณะเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ แกส่งคําตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละสามพันมีเพื่อเราอีกห้าคนซึ่งเทอมนึงมันมี13วิชาสองแสนสามหมืนสพันเราจะใช้เพลง4ี่เพลงเป็นโค้ดแทนกอขอขอไว้พอออผิดหวังในตัวเธอมากเลยลินเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอออไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะแกรู้จักข้อสอบเอสติกใช่ปะ ก็เหมือนแกดแพดว่าย,ยื่นเข้ามาหาลัยอเมริกาเอสติกจะสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกปแปลว่าประเทศฝั่งเนี้จะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคําตอบกลับมาให้พวกแกแล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจํานวนกี่คนก็ได้มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไงวิธีที่ดีที่สุดคือการจํามีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้ จงบอกค่าภายพร้อมเลขโทศนิยมให้ได้มากที่สุด3 1 4 1 5 9 2 6 5 3, 8, 7, 9, ่งสี่9 2ขอโทษนะมึงเป็นเอกเมนเหรอถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้างเรากับแกต้องเดินทางไปสอบเอสิที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกันหลังจาก,ากขาค่า,ชาใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกันแล้วเราจะได้เท่าไหร่ล้านหนึ่ง <S <S แล้วเราจะมาร่วมไป หรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วย